ขาวตัวนี้เอ๊ะขาวตัวนี้ปลาใหญ่ด้วย
เป็นปลาโครงนะครับ
ปลาใหญ่ปลาใหญ่ ปลาใหญ่แต่ปากไม่แดง ตัวนี้สู้ของเราไม่ได้ ปากไม่แดง ของเรามันปากแดง ปากแดงเราถึงไม่ขายเขา ตัวนี้เมื่อกี้เราดูทีว่ามันสวยตัวนี้ น่าจะเป็นตัวนี้ ใช่ปะ น่าจะเป็นตัวนี้นะ เรามองอยู่ข้างๆเราว่ามันสวยนะตัวนี้ น่าจะเป็นตัวนี้ ธรรมดา ปลาธรรมดา ได้สีมันได้ครีบมันสวยธรรมดา ปลาตัวนี้สวยธรรมดา ตัวนี้ยังเหนือกว่า ตัวนี้ยังเหนือกว่าตัวที่ ตัวนี้ลงน้อยไปนิด ทุกอย่างดีหมดแต่ลงน้อยไปหน่อย ปลาธรรมดา